ธรรมะเชิงรุกนะฮะที่ท่านจะมอบให้เราวันนี้จะเป็นในแนวทางทิศทางใดก่อนอื่นเรามากราบนมัสการท่านก่อนกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ท่านพระคุณน้ำฝนครับวันนี้นำคำว่าคู่ต่อสู้ที่แท้จริงมากราบนมัสการเรียนถามถึงความหมายที่พวกเราควรจะตระหนักแล้วก็คิดถึงครับ
อ๋อเจริญพร มันเหมือนกับขึ้นไปต่อยมวยบนสังเวียนเลย คือว่าคู่ต่อสู้ ที่แท้จริงอย่างที่คุณเอกบอกเนี่ย
ครับ
ถูกต้องนะครับก็คืออนาคต
ครับ
อนาคตเนี่ย มันเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงแต่การที่มันจะขึ้นไปสู่อนาคตนั้นน่ะ
ครับ
สิ่งที่เราจะก้าวขึ้นไปสู่อนาคตนั้นได้เนี่ย ที่เราต้องเผชิญก่อนที่จะเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราควบคู่ในการที่จะดำเนินชีวิตไปได้ ไม่ต้องมีอะไรมากเลยครับ การคิดดี ทำดีมีเหตุผล มันก็จะเกิดแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาคู่ต่อสู้อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่จะตรงกันข้ามกับเราเนี่ย คู่ต่อสู้ที่ว่านั้นมันก็คือความชั่วร้ายความไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
คู่ต่อสู้ถ้าคน หนักก็ไม่เอาเบาไม่ก็ไม่สู้เนี่ย
ครับ
คู่ต่อสู้ของเราไหมล่ะ
ใช่
อาทิตย์แล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเรานมัสการเรียนถามท่านพระคุณน้ำฝนถึงคำว่าหนักเอาเบาสู้นะฮะท่านก็เลยหยิบยกมาว่านี่คือคู่ต่อสู้ของเราก็คือความท้อแท้ต่อ
เบาสู้นะครับ
ใช่
งานหรือการ เรียกว่าประเมินว่างานนี้มันงานหนักเกินไปสำหรับเราไม่อยากจะทำใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถูกต้องฮะก็คือว่าคู่ต่อสู้ที่แท้จริงก็อย่างที่บอกไป
ครับ
คนที่หนักไม่เอาเบาก็ไม่สู้นั่นก็คือเป็นคู่ต่อสู้ของตัวของเราเองทุกคนแน่เลยเพราะว่าอนาคตต่อไป
ครับ
เป็นไง ก็มีแต่คนด่า
ครับ
คนดุด่าว่ากล่าวมีแต่คนลุมก
ครับ
ินโต๊ะไม่คุยด้วยไปตั้งอยู่กลุ่มนึงเลยไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มมันได้เพราะว่าเป็นคน
ครับ
หนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้เนี่ยเห็นไหมมันจะต่อเนื่องกันตลอดไปเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเราเนี่ย คือสิ่งพวกนี้นะครับสิ่งที่เป็นความไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันคือคู่ต่อสู้ที่แท้จริง
ครับ ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไม่ดีอ่ะมันเป็นคู่ต่อสู้ของเรา แต่ถ้าเราต่อยกับเขาชนะเราสู้กับเขาชนะเนี่ยเอาอะไรไปชนะเขา
ครับ
คุณเก่งรู้ไหมว่าเอาอะไรชนะคุณเอกรู้ไหมว่าเอาอะไรไปชนะเขา
ยังไม่ทราบครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างที่อาตมาบอกไปตั้งแต่ทีแรก คนเรานะครับคิดดีทำดี
ครับ
แล้วก็มีเหตุผล
อืม ครับ
รับรองได้เลยครับไอ้หนักก็ไม่เอาเบาไม่สู้มันจะมาเจอกับเราไหม
ครับ
ไม่กล้าเจอเจอก็โดนเราน็อกเอาท์ตั้งแต่ยกแรก
ครับ
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่าเราคิดดีทำดีมีเหตุผลใช่ไหมฮะไอ้หนักไม่เอาเบาก็ไม่สู้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามากล้ำกลายอ้าวคิดจะไปอิจฉาคนนู้นเฮ้ยไม่ได้ เราคิดดี ทำดีมีเหตุผลถ้าเราทำไปแล้วผลเสียหายมันคืออะไร นั่นก็คือคู่ต่อสู้ของเรา ใช่ไหมฮะแต่ว่าคุณธรรมประจำใจเรามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไม่สามารถที่จะ
ครับ
มาชนะเราได้อย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีคุณธรรมประจำใจคอยที่จะเป็นหมัดป้องกันตัวของเราตลอดเวลาก็คือการคิดดีทำดีมีเหตุผลนั่นเองเพราะนั้นคู่ต่อสู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะมาเจอเราเนี่ย แพ้น็อกเราหมดทุกอย่างนั่นเองทุกคนนะครับ อยู่ใน สภาวะจิตใจอย่างนี้กันทุกคน
ครับ
ถ้าเจอคนไปปรึกษาคนที่ คิดไปอีกแบบนึงแล้วรับรองได้ตกเหวทันที
อืมครับ
ตกไปแน่ๆตกเลยทันทีแต่
ครับ
ถ้ามาเจออาตมา
ฮะ
อาตมาก็จะบอกนะ เฮ้ยถ้าเราคิดอย่างนี้
ครับ
ไม่ได้แล้ว
อ่าครับ
เราต้องคิดอย่างเดียวคือการคิดดีแล้วก็ทำดีมีเหตุผลอยู่ในความตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
นะฮะอดทน รู้บุญคุณคน ขยัน แล้วถามว่า คนไหนจะไม่มาจ้างเราทำงานไหม
ครับ
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเรามี4ข้อเนี่ยไม่ต้องกลัวอดตายไม่ต้องกลัวว่าไม่มีงานทำหรอกครับเดี๋ยวมันก็มี แน่นอนอย่างที่พะวงอยู่เนี่ยอาตมาเนี่ยส่งเสียคุณเอก เล่าเรียนตั้งแต่ จบมัธยมมา
ครับ
อ้าวไม่มีเงินค่าเทอมก็ ไปหาจากใคร
ครับ
ก็มาเอาอาตมาเอาไปจ่ายค่าเทอม
ครับ
แล้วถามว่าเขาไปกังวลอีกไหม ขอ ก็เกรงว่าหลวงพี่จะให้มาแต่พอมาขออะไร เราก็ต้องให้เขาต้องสงเคราะห์เขา
ครับ
มันก็เปรียบเสมือนเราส่งเขาขึ้นเรือ
ครับ
แล้วเข็นเข้าไปแล้วถ้าเราเข็นเขาไม่ไปถึงฝั่งเนี่ย ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยก็ไม่ได้อ้าวจบมาเขาก็กลัวอยู่วันยังค่ำกลัวว่าจะมีงานทำไหม
ครับ ครับ
บอกไม่ต้องไปทำงานที่ไหนงานที่วัดเราเยอะแยะ เขาก็หายกลัวตรงนั้นไปแล้ว
ครับ
บอกว่าขยันซื่อสัตย์อดทนรู้บุญคุณคน
ครับ
ทุกวันนี้อ้าวเช้ามาคุณเอกมาแล้ว
ครับ
มาดูแลเป็นคอย ดูแลแทนคุณปาล์ม ในการดูแลสถานีวิทยุ
ครับ ครับ
ในการที่จะทำงานเนี่ยเขามีพลังไหม
มีเป้าหมาย
ถูกต้องพอเราให้แสงสว่างนำทางเขาแล้วเขาก็สุขใจแล้วพร้อมที่จะทำงานได้แล้ว
ครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเขาก็หมุนตัวเองไปไม่ถูกเหมือนกันแต่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรแล้วตอนนี้เขาก็สบายใจแล้วไม่ต้องไปพะวงอะไรแล้ว มีอะไรแล้วแต่มาปรึกษา แล้วก็เอาแต่สิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปแต่ถ้าสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อาตมาก็จะชี้ชัด
ครับ
ไปตลอดเวลาอย่างนี้คือชี้ให้เห็นเลย ที่เห็นให้ชัดเจนหมดเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่จบปริญญา แล้วถามว่าเป็นไง
กังวลอีก
เด็กคนนี้อาจจะเสียคน
ครับ
เพราะอะไรเพราะอยู่มาตั้งแต่เด็กอยู่กับวัดมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราส่งให้เขาถึงฝั่งน่ะสิ่งที่เราได้คืออะไร ความสุขใจ เขาเรียนจนจบนะ
ครับ
ไม่ได้อาตมาไม่ได้ไปได้อะไรได้เสียอะไรเขาเลย
ครับ
เงินทองก็เสีย
ครับ
นะฮะ สติปัญญาก็ให้เขาไป
ครับ
แต่สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยเป็นความภูมิใจที่เราทำให้เขาเนี่ยได้ มีความรู้มีสติปัญญาที่ร่ำเรียนจนจบ
ครับ
ปริญญาแล้วซึ่งเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของครอบครัว
ครับ
ทุกคนคุณพ่อคุณแม่หวังให้ลูกอยากจะเรียนสูงๆกันทุกคน
ครับ
แต่ว่าจะมีใครที่จะสำเร็จได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะนั้นคู่ต่อสู้ที่เขากลัวเนี่ยก็เพราะจุดนี้นั่นเองเพราะอาตมาไปไข
ครับ
สิ่งนี้เข้าไปแล้วเอาไฟเนี่ยไปจุดเป็นแสงสว่างให้เขาแล้ว
เหมือนถือคบเพลิงนำทาง
อ้าว พอนำทางเข้าไปแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้เขาเป็นไง ไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องอะไรแล้วเขาก็มีแต่ความสุขแล้ว
ครับ
มีความสุขที่ได้ทำงานแล้ว
ครับ
ต่อไปนี้เขาทำงานให้ดีตอนแรกก็
ครับ
ถามเขาดูสิครับ
ครับ
มีแต่ปัญหา
ครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ปรับปรุงในการแล้วคนอื่นพูดฟังไม่ฟัง
ครับ
พอเราพูดไป อย่างนี้ไม่ได้นะต้องทำนี้เขาฟัง
ครับ
จนทุกคนเพื่อนร่วมงานทุกคนในศูนย์เนี่ย เข้าใจแล้วก็อันนั้นละตอนนี้ทำงานอย่างความสามัคคีอย่างดีเยี่ยมเลยเพราะว่าบางทีคนไม่เข้าใจเลยเราจะต้องเป็นตัวเชื่อมให้ดีว่าอ้าวนี่เหตุเป็นอย่างนี้นี้เราต้องมาปรับปรุงแก้ไขด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอนาคตข้างหน้าอย่างที่บอกมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ถ้าไอ้ความน่ากลัวนั้นถ้าเราเดินไปด้วยคุณงามความดีคิดดีทำดีมีเหตุผลแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าเราต่อย10 ครั้งก็ชนะ10 ครั้งลบ10 ครั้งก็ชนะ10 ครั้งตลอดเวลาเพราะเรามีจิตใจที่ดีงามนั่นเอง
ครับ ฟังแล้วเนี่ยหลายท่านเนี่ยที่ฟังอยู่ก็คงจะคิดว่า ถ้าจะคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าอ่ะก็มองเห็นแนวทางที่ท่านพระครูให้กับคุณเอกนะฮะแล้วก็ศิษยานุศิษย์คนอื่นๆนะฮะนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นนะฮะของศิษย์ของท่านพระครูน้ำฝนนะครับที่ได้รับการฝึกฝนเรียนรู้นะครับตามแนวทางที่มาจากคำสอนตามความกตัญญูกตเวทีดั้งเดิมของท่านพระครูที่ก็ศึกษาถ่ายทอดมาอีกทีจากท่าน
ครับ ครับผม
ต้องถูกต้อง
หลวงพ่อพูนนะครับ
ก็
ครับ
อาตมาอยากจะฝาก ญาติโยมทั้งหลายเลยว่า ศัตรูที่แท้จริง ของท่านน่ะก็คือความไม่ดีทั้งหลาย
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนี่คือศัตรูที่แท้จริง แล้วก็สามารถที่จะชนะมันได้ ด้วยความ แน่นอนเลยก็คือขอให้ท่านน่ะคิดดีแล้วก็ทำดีแล้วก็อยู่ภายใต้หลักของเหตุผล บอกไว้เลยว่า จะลบกี่ครั้งชนะอยู่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอาตมาอยากจะย้ำคำนี้เลยว่าคิดดีทำดีแล้วก็มีเหตุผลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคทุกอย่างนะครับมันก็จะ ผ่านไปได้ด้วยความสุขใจที่เราได้มาประพฤติและปฏิบัติในการดำเนินชีวิตสืบต่อไปขอเจริญพร
สา
สาธุ